แสดงขั้นตอนตามขั้นตอน
คอย
เออออกคำสั่งเลยพี่ให้ให้มันทำท่าเลยครับ
คอย นั่ง
แสดงท่าฝึกให้มันเลยครับพี่
ระวังจะกัดเด้อ
มาชิด
นั่งนอนหมอบคอย
นั่ง นั่ง
มาตรงไกลๆเบ้อ
คอยมอบ มอบ คอย นั่ง นั่ง มาดิคอย
มันต้องหันหน้า
คอย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
คอยมาชิดเร็ว ชิดมาชิดนั่ง นั่งลง คอย คอยมอบ
เสาร์อาทิตย์ที่สาสางอาบน้ำซะ
มอบ ไม่มอบ คอย นั่ง ไม่นั่ง คอยมาดีขึ้นไปคอย คอย มอบ มอบลงมอบ นั่งอีก คอย คอย นั่ง ขึ้นไปเร็วเร็วดิ ยังอีก คอยลงดีนั่ง นั่งลง นั่งดิ
สวัสสวัสดีแบบทำมือกิ๊กกิ๊กกิ๊กได้ไหม
ไม่ได้
อ๋อยังไม่ได้ฝึกนะ
โอ้ยืนแล้วเหรอสองขา
ไม่
คอย
นั่งนั่งหวัดดีแล้วก็ทำทำมือเงี้ย
โอ้ นั่งหวัดดีไม่ไม่ได้ฝึกค่ะฝึกแต่นั่งสองขาหวัดดีนั่งเลย
นะ อ๋อ
คอย
ครับ
คอย
แต่ให้นั่งยกแขนยกขาอีกข้างไม่ได้ไม่ได้ฝึก
คอย ไม่นั่ง
เขาฝึกท่ากาบแต่ตอนนี้ไม่ได้ฝึกฝึก
นั่งลง
อ่า